แต่ละข่าวเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการลงทุนของเรายังไง สรุปข่าว Cryptocurrency เพื่อนักลงทุนรายย่อยแล้วเราจะตัดสินใจลงทุนยังไงดี สวัสดีครับ ผมสมฤกษ์ชัยศิริมหามรกตเราจะมาสรุปข่าวในรอบสัปดาห์นี้ว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจทำให้การลงทุนของเราสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นกัน ผมเป็นคนหนึ่งที่ลงทุนในตลาดคริปโตมาตั้งแต่ปี สิบเจ็ด เราอ่านข่าวทุกๆวันอยู่แล้ว ผมก็เลยเห็นว่าเฮ้ย หลายๆคนอยากให้มาสรุปว่าข่าวแต่ละข่าวเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการลงทุนของเรายังไงบ้าง CryptoInsight เป็นการสรุปข่าว Cryptocurrency เพื่อนักลงทุนรายย่อยแล้วเราจะตัดสินใจลงทุนยังไงดี เป็นเจ้าของเพจนักลงทุนคริปโต เจ้าของ YouTube Channel GoodLuck CryptoInvestor นะครับ Cryptocurrency ตอนนี้มันจะเกี่ยวข้องกับแนวโน้มการลงทุนอะไรยังไง ผมจะสรุปสั้นๆ ใช้เวลาอยู่ประมาณไม่ไม่เกินสัก ยี่สิบ นาทีต่อสัปดาห์ จากเป็น สิบ สิบ เป็น ยี่สิบ ข่าว ข่าวสำคัญสำคัญอยู่สัก สองสาม ข่าวที่น่าจะมีทิศทางสำคัญต่อตลาด Cryptocurrency หนึ่งสิ่งที่ผมจะตัดนะครับคือตัดพวกข่าวปั่นราคาอะไรพวกนี้ตัดตัดออกไป ผมจะพยายามพูดในภาพรวมในภาพใหญ่ให้เห็นว่าตลาด Cryptocurrency กำลังมี movement ไปทางไหนนะครับสองผมจะตัดข่าวที่เกี่ยวข้องกับเหรียญเฉพาะเฉพาะเหรียญออกไป จะให้เห็นเป็นภาพใหญ่ของตลาด Cryptocurrency ให้เห็นส่วนใหญ่ให้เห็น fund flow ว่าเขาเลือกเขาตัดสินใจเงินกำลังควรจะไหลไปทางไหน และที่สำคัญไม่ใช่การไม่ใช่การแนะนำการลงทุน แต่เป็นการเล่าข่าวให้คุณฟังให้ได้รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับเหรียญที่เราลงทุนอยู่หรือเปล่า แล้วก็ movement ของตลาดทั่วโลกกำลังไปในทิศทางไหนนะครับ เนื้อหาเรามีอยู่สองข่าวใหญ่ๆที่ผมคัดเลือกมาแล้ว คิดว่าสำคัญสำคัญกับตลาดของ Cryptocurrency มากๆเลยนะครับ คือ Insight Weekly นี้เราจะมีเรื่องหัวข้อข่าวที่หนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง Grayscale เป็นกอง Trust กอง Trust คืออะไร คือคล้ายๆกองทุน เดี๋ยวผมจะอธิบายลง detail ลึกลงไป กองทุนที่ลงทุนในตลาด Cryptocurrency ในสัปดาห์นี้นะครับ เฉพาะสัปดาห์นี้มีการก้าวกระโดดมาอย่างมาก มันเกี่ยวข้องโดยที่เราจะใช้ในเป็นข้อมูลในการตัดสินใจยังไง เดี๋ยวผมมา อธิบายให้ฟัง นะครับ แล้วก็ข่าวที่สองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอ่าเป็น usable เป็นเป็นเรื่องการ use case นะครับ PayPal จะเปิดรองรับการใช้ Cryptocurrency ในการจ่ายค่าสินค้าแล้วนะครับ อันนี้น่าสนใจมากๆสำหรับตลาดภาพใหญ่ มาเริ่มที่ข่าวแรกเลย Grayscale นะครับ Grayscale คืออะไร ผมอธิบายให้เห็นภาพคร่าวๆก่อน Grayscale มันคือกองทุน กองทุนที่คนนักลงทุนทั่วโลกเอาเงินไปลงร่วมกัน และทำการ ให้เติบโตไปพร้อมกับทรัพย์สินใดๆ กองทุนที่ถูกรองรับด้วยคนกลาง มีคนมาตรวจสอบบัญชี มีคนมาตรวจสอบว่าบัญชีเนี่ยถูกต้องไหม มีทรัพย์สินที่ถืออยู่จริงไหมนะครับ และเมื่อทรัพย์สินมูลค่าเติบโต เขาก็เอากำไรเนี่ย แบ่งสัดส่วนให้กับผู้ถือหุ้นทุกๆคนนะครับ มันทำงานประมาณนี้นะครับ กอง trust ทำงานแบบนี้จะมีอยู่สาม สามฝ่ายนะครับ อย่างแรกคือกลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่ม Unit Holder คือนักลงทุนรายย่อยทั่วไปที่อยู่ด้านขวาล่างนะครับ ที่อยู่ด้านขวาล่าง ตัวสีม่วงๆเนี่ยครับ ก็จะเป็นคนที่เอาเงินมาลงในกองนี้ พอเอากองพอเอาเงินมาลงในกองนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะมี Fund Manager หรือ ตัวที่ชื่อ Grayscale เนี่ยแหละ มาจัดการว่าลงทุนในเหรียญอะไรบ้าง เขาจะต้องเลือกเหรียญที่มีคุณคุณภาพ เลือกเหรียญที่มีประโยชน์นะครับ เขาก็จะได้ส่วนแบ่งในเรื่อง management fee ไป แล้วก็จะมี trustee คือคนที่มารับรองว่ากอง trust เนี่ยมีทรัพย์สินอยู่ครบถ้วน ครบตามจำนวนที่แจ้งไว้ในบัญชีจริงๆนะครับ ทำหน้าที่ง่ายๆเลยคือเมื่อกองทุนนี้เติบโต เมื่อกองทุนนี้เติบโต ต่างคนต่างเก็บผลไม้ออกไป คนที่เอาเงินมาลงทุนก็เก็บส่วนแบ่งออกไป Fund Manager ก็เก็บค่า Management Fee ไป กอง Trust Trustee ก็เก็บค่า Trustee Fee ไป พูดง่ายๆคือจะเป็นกองทุนที่ลงทุนในทรัพย์สินเพื่อให้ได้ประโยชน์กันทุกๆฝ่ายไปนะครับ นั่นคือการทำงานของกอง Trust แบบนั้นนะครับ และ Grayscale มันเติบโตมายังไง ผมต้องบอกว่าจากให้เห็นนี่คือผลประกอบการ นี่คือผลประกอบการของ Grayscale นะครับ ให้ดูว่าเนี่ย เวลาผ่านไปหนึ่งวันผลตอบแทนของเขาราคาเขาขึ้นเติบโตขนาดไหน ให้ดูไอ้ตรงด้านขวาล่างสุดนะครับ กอง trust ของ Grayscale นี่เขาตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบห้า ถึงปีนี้ประมาณ ห้า ปี มูลค่าเขาเติบโตขึ้นประมาณ แปดพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าของตลาดเนี่ย มูลค่าของตลาดเนี่ยเติบโตขึ้นในปีล่าสุดนะ ในปีล่าสุดนะครับ ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือถ้าคุณถือ หนึ่ง ล้านบาทเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้คุณจะมี หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่น บาท นะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น มูลค่าเติบโตขึ้น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้หลายๆคนก็ถาม เฮ้ย มันมีกองทุนที่ลงทุนในตลาด Cryptocurrency แล้วแต่ แต่ในตลาดไทยมีหรือยัง ต้องบอกว่ายังไม่มีนะ ยังไม่มีนะ แค่ให้เห็นภาพในตลาดโลกก่อนว่าตลาดโลกเขาเริ่มลงทุนกัน เอาเงินระดมทุนกันมาลงเป็นกองทุนแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้ให้เห็นดูผลประกอบการ Market Performance เทียบกับตลาดสีเขียวครับ Market Price per share นะครับ ให้เห็นว่านะครับราคามูลค่าของของกองทุนเนี้ย ถ้าเทียบเหมือนมันเทียบเหมือนมูลค่าหุ้นน่ะ มูลค่าหุ้นของกองทุนนี้เติบโตเป็นสีเขียวมากกว่ามูลค่าของอปริมาณ Bitcoin ที่เขาถือ เพราะฉะนั้นเขาจำเป็นจะต้องแบ่งสัดส่วนในการถือให้ดี เขาต้อง rebalance พอร์ตให้ดี ทีนี้ผมก็เลยมาสงสัยแล้ว อย่างนั้น Grayscale เนี่ยมันขนาดใหญ่ขนาดไหน แล้วมันน่าเชื่อถือหรือว่ามันมันในตลาดโลกอ่ะมันเขา อยู่ positioning ขนาดไหนกัน เรามาดูกันนะครับ เขาเติบโตขึ้น เก้าจุดสี่ ล้านบาทภายในแค่หนึ่งสัปดาห์ มีนักลงทุนหน้าใหม่เอาเงินมาใส่ในกองนี้เพิ่มขึ้นประมาณ เก้าจุดสี่ ล้านบาท ในแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ทำให้ตลาดของเขาโตขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ ประมาณ หกพัน หก billion หรือ หกพัน ล้าน ถ้าคิดเป็นเงินไทยครับ คิดเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ สองแสน ล้าน ถ้าเทียบเอาแบบง่ายๆ ถ้าเราคิดไม่ออกว่า สองแสน ล้านบาทขนาดไหนก็เยอะเท่ากับเรือดำน้ำสิบลำเลยทีเดียว คือขนาดกองมันใหญ่มาก ทีนี้เขาเติบโตด้วยได้ด้วยจากการจัดพอร์ตลงทุนแบบกระจายสัดส่วนได้ดี ถ้าเรากระจายสัดส่วนได้ดีกับการลงทุนได้ดีนะครับ เงินลงทุนของคุณจะโตตามมูลค่าทรัพย์สิน เขาเลือกลงทุนในทรัพย์สินตัวไหนบ้าง ผมก็สรุปมาให้ Grayscale เลือกลงทุนมีเหรียญที่สำคัญสำคัญอยู่ประมาณ หกถึงแปด เหรียญ ผมเอาพูดประมาณ หก เหรียญหลักละกัน เหรียญแรกครับคือ Bitcoin นะครับ เขากระจายไปลงใน Bitcoin ใน Litecoin ใน Ethereum Ethereum Classic Stellar Bitcoin Cash แล้วก็จะมี เอ่อ Zcash แซด อี ซี แซด อี ซี Zcash นะครับ แล้วก็ เอ่อ Horizen นะครับ อีกสองเหรียญที่ผมไม่ได้ทำในในสไลด์นี้นะครับ ประเด็นสำคัญที่อยากจะบอกคืออะไร แปลว่าภายในประมาณ หกถึงแปด เหรียญเนี้ย มันมี potential มันมีความน่าสนใจที่จะมีการเติบโตในในระยะยาว เวลาลงทุนกองทุนต่างๆ เขาจะไม่ลงแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เขาจะเลือกเหรียญที่มีมีศักยภาพ แล้วก็มีพื้นฐานแน่น แล้วก็มีกลุ่มนักลงทุนที่ที่เป็นตัวจริงที่ถือเหรียญนั้นๆกันระยะยาว ดังนั้นไอ้หกถึงแปดเหรียญเนี้ยค่อนข้างมั่นใจว่าการเติบโตในระยะยาวจะมีมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง สภาพเหมือนเราลงทุนในกองทุนที่ลงในพวกเซ็ตร้อยเหรียญดีๆห้าสิบตัวแรก Grayscale ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันคือเลือก เหรียญที่มี potential เติบโตในระยะยาว ดังนั้นถ้าคุณจะจัดพอร์ตลงทุน คุณควรจัดพอร์ตที่มีการเติบโตในระยะยาว หรือมีเหรียญกลุ่มนี้ประกอบอยู่ด้วย ย้ำเตือนอีกครั้งนะ ไม่ใช่การแนะนำการลงทุน แต่ถ้าคุณ จะใช้เกณฑ์ในการตัดสินใจ อย่าลืมดูว่าเจ้าใหญ่เขาเล่นอะไร เราเป็นเจ้าเจ้าเล็กเจ้าน้อย เราก็อาจจะ follow ตามเขาไปได้นะครับ นั่นคือข่าวเรื่อง Grayscale ส่วนสำคัญที่สุดคือเลือกเหรียญอะไรที่จะเหมาะสมกับการเล่นของเราบ้าง มีหลายๆคนถามว่าอย่างนั้นถ้าเราจะเอาเงินไปลงใน Grayscale เราทำได้ไหม ถ้าเราเป็นรายย่อยผมอยากบอกเลยว่าสมมุติคุณอยากลงทุนกับเขา Start Investing เขาจะบอกว่าขั้นต่ำที่เขารับคือประมาณ สองหมื่นห้าพัน เหรียญขั้นต่ำเนี่ยเขาจะเด้งขึ้นมา unfortunately คุณไม่สามารถลงทุนในตรงนี้ได้ เพราะเขาขั้นต่ำรับที่ สองหมื่นห้าพัน เหรียญกดมาแล้วประมาณ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ในการแนะนำว่าให้คุณไปลงทุนกับเขานะ เราแค่ดูว่าเจ้าใหญ่เขาเดินยังไง แล้วเราก็เดินตาม หรือเราเลือก วิธีคิด วิธีทำแบบที่เขาทำนะนั่นเอง นั่นคือสิ่งที่ผมอยากนำเสนอว่าเมื่อ Grayscale เติบโตได้อย่างยั่งยืน พอร์ตของเราก็สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนเหมือนกัน มันไม่จำเป็นว่าเขาโตแล้วเราจะไม่มีทางโต เราแค่ลองมองดูว่าคนที่เขาเติบโตเขาทำยังไง และเราก็ copy เลียนแบบ การลงทุนมันไม่ได้ไม่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของทักษะอะไรมากมาย ถ้าคุณรู้ว่ากระบวนการคนสำเร็จเขาคิดยังไง เขาทำยังไง คุณก็เดินตามเขาไปแค่นั้นเองนะครับ นั่นคือข่าวที่หนึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่ผมทำคือเอาข่าวมาเสร็จแล้วก็วิเคราะห์ในมุมมองของผมว่ามันเกี่ยวข้องยังไง เนื้อข่าวมันมีสั้นๆแหละแค่ประมาณแปดบรรทัด สิบ บรรทัด เท่านั้นเองว่า Grayscale เขาเติบโตนะครับ ผมก็มาขยายความต่ออย่างนั้นวิธีคิดของ Grayscale คืออะไร วิธีที่เขาลงทุนคืออะไรนะครับ ก็มาสรุปให้ทุกคนฟังแบบนี้ โอเค ถ้าใครรู้สึกชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทุกๆวันศุกร์ประมาณบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้นะครับ ก็จะมาสรุปให้ฟังว่าข่าวคืออะไร ข่าวที่สองเรื่อง PayPal จะเปิดรองรับให้ใช้ Cryptocurrency ในการเป็นในการจ่ายค่าสินค้านะครับ ข่าวนี้มีคนชอบแล้วก็มีคนรู้สึกว่า active กับข่าวนี้มากๆเลยนะครับ PayPal รับชำระด้วยเหรียญ Cryptocurrency ซึ่งหลักๆนะครับจะมีอยู่ประมาณ สี่ เหรียญหลัก ประมาณ สี่ เหรียญหลักเหรียญอะไรบ้าง ตามรูปที่เห็นนะครับก็คือคือ หนึ่ง Bitcoin สอง Ethereum สาม Litecoin และ สี่ Bitcoin Cash นะครับก็จะมี สี่ เหรียญหลักเหล่านี้นะครับที่จะทำให้เปิดโลกการจ่ายเงินเป็น Payment Gateway ใหม่ๆ แน่นอนแล้วมันจะเกิดผลยังไงกับเหรียญต่างๆบ้าง มันจะเกิดผลยังไงกับกับการลงทุนของเราบ้าง เรามาดูกัน ดู positioning ของ PayPal ในตลาดโลกก่อน PayPal ในตลาดโลกครับ เป็น payment gateway ที่ใหญ่ที่สุด payment gateway คืออะไร คือคนที่เอาไว้ใช้รองรับการจ่ายตังค์ ปกติเราจ่ายผ่านพวก KBank แม่มันนี่ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไร ค่ายเขียว ค่ายม่วง ค่ายแดง ค่ายเหลืองอะไรต่างๆ ก็ตาม เรามี payment gateway ในการจ่ายตังค์ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น จ่ายผ่าน ไลน์ อะไรต่างๆ ที่ทุกคนใช้กัน หรือว่าจ่ายผ่านอ่า Rabbit อะไรพวกนั้นนะครับ PayPal ก็เป็นเจ้าที่ใหญ่ พูดง่ายๆคือมูลค่าแค่ คิว สอง คิว เดียวนะ หกจุดเก้า ล้านล้าน หรือถ้าคิดไม่ออกนะครับ Shopee ใหญ่ขนาดไหน Shopee Lazada ใหญ่ขนาดไหนนะครับ มีมูลค่าประมาณ หกสิบ เท่าคูณเข้าไปนะครับ แค่ คิว เดียว มูลค่าประมาณ หกสิบ เท่า คือใหญ่กว่าพวก Shopee Lazada กันมากมายมหาศาลนะนะครับ แล้วก็ใช้กันทั่วโลกเลย ที่สำคัญมันใช้กันทั่วโลกเนี่ยแหละ เมื่อ PayPal ใช้ทั่วโลกและเป็น Payment Gateway ที่จะมารองรับ Bitcoin Cryptocurrency แน่นอนว่าคนจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดการไหลเข้ามาของคน แต่ยังไม่ได้รับตอนนี้นะ สิ่งที่เขาจะรับคือรับเริ่มปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือปีหน้า พูดง่ายๆคืออีกประมาณ สามถึงหก เดือนต่อจากนี้ ที่จะรองรับก็เหรียญ Bitcoin Ethereum Bitcoin Cash แล้วก็ Litecoin นะครับ จะทำให้พวกการจ่ายการที่เราลงทุนใน Cryptocurrency เนี่ยสามารถเอาไปใช้ซื้อของ สามารถใช้ไปจองห้องพัก สามารถไปใช้ ใช้ Airbnb ใช้ซื้อแพ็กเกจแต่งงาน ใช้ซื้อ ได้แม้แต่ซื้อของในร้านขายปลีก อย่างเช่นเสื้อผ้า รองเท้าแตะ กระเป๋า บริจาค PayPal รับได้ทุกอย่างนะครับ เป็น Payment Gateway เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง ระหว่างตลาด Cryptocurrency กับโลกปัจจุบันจริงๆนะครับ นักวิชาการคาดการไว้ว่าจะทำให้คนใช้ Bitcoin หรือ Cryptocurrency เพิ่มขึ้นถึงประมาณ สาม เท่า จากปัจจุบันครับ Bitcoin นะครับมี Active User อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านคนนะครับ คาดว่าภายใน สาม ปีจะทำหลังจากที่ PayPal สามารถรองรับตัว Cryptocurrency แล้วนะครับ จะเติบโตขึ้นเป็น สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านคนเลยทีเดียว พูดง่ายคือฐานคนที่จะใช้ตลาด Cryptocurrency ใช้เหรียญคริปโตจะเพิ่มขึ้นถึงประมาณ สาม เท่าภายใน สาม ปี ซึ่งโดยปกติเนี่ยทุกๆ ปีจะมีเพิ่มในอัตราอยู่ประมาณจุดห้าจุดจุดห้าคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ มันอาจจะทำให้การเติบโตของมันรวดเร็วมากขึ้น รวดเร็วมากขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญที่จะให้เกิดผลกระทบ เกิดผลกระทบกับเราหรือเกิดผลดีกับเรา มันจะเกิดสิ่งที่เขาเรียกว่า Robin Hood Effect อาจจะนะไม่ได้รับประกันว่าจะเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อาจจะเกิด Robin Hood Effect Robin Hood Effect เกี่ยวข้องกับเรายังไง เกี่ยวข้องกับเรายังไง คือทุกๆวันนี้เวลาเขาขายของผ่านออนไลน์ ซื้อของผ่านตลาดอะไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดในตลาด Cryptocurrency คือเวลาเงินโอนไปโอนมาบางทีมันเป็นหน่วยเล็กมากๆ มันเป็นหน่วยเล็กมากๆ อย่างเช่นบางคนซื้อ Pico Transaction คือหน่วยย่อยเล็กมากๆ แล้วถ้าโอนเงินเข้าไปผ่านธนาคารกันบ่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นของตลาด PayPal ที่ปัญหาปัจจุบันคือ เวลาเขาซื้อของอะไร แล้วเขาจะต้องถอนเงินออกมา จะต้องผ่าน จะต้องผ่านธนาคารถูกต้องไหมอ่ะยกตัวอย่างในไทยเลยง่ายๆ สี่ร้อย transaction เกินครั้งเกินครั้งละ สองพัน บาทอะไรนั่นแหละ ผมจำ detail ไม่ได้ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นทั่วโลกล่ะ ปัญหามันจะเกิดกับร้านค้าปลีกรายย่อยเต็มไปหมด และถ้าร้านค้าปลีกรายย่อยสามารถรับชำระด้วย Cryptocurrency ได้ และโอนผ่านตลาด Cryptocurrency ได้ แน่นอนพวก micro transaction พวกนี้ พวกค่า fee ในการโอนผ่านธนาคารพวกนี้จะหายไป เมื่อมันหายไปมันจะเกิดการบูม เติบโตแบบก้าวกระโดดแบบอย่างที่เกิดเห็นในตลาดสหรัฐช่วงปีที่ผ่านมาคือในมูลค่าของ Tesla มูลค่าของ Tesla เติบโตขึ้นแทบจะเป็น สิบ เท่า เพราะอะไร เพราะรายย่อย เพราะรายย่อยสามารถเข้าไปซื้อได้ อัตราการเติบโตของของจำนวนคนถือหุ้น Tesla เพิ่มขึ้น ห้า เท่า พร้อมกับราคาที่เติบโตขึ้นประมาณห้าประมาณแปดเท่าเหมือนกัน เมื่อไม่จำเป็นต้องผ่านตัวกลางที่ชื่อว่าธนาคาร และหลายคนมีความ happy อย่างแรกคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่ออาจจะเป็นเรื่องภาษี อาจจะเป็นเรื่องจำนวนความวุ่นวายในการโอนผ่านธนาคาร เพราะฉะนั้นรายย่อยหรือแม้แต่ว่าอาจจะเป็น เด็กนักเรียนที่บ้านก็สามารถเข้าถึงทรัพย์สินที่ชื่อตลาด Cryptocurrency ได้อย่างง่ายดายมากขึ้น นั่นคือส่วนที่น่าสนใจมากๆของที่ PayPal รับการชำระด้วย Bitcoin ใช้คำว่าทั้งหมดเป็นการอาจจะนะ แต่มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง ดังนั้น ดังนั้นนั่นคือส่วนสำคัญที่สุดของของการที่ PayPal ออกมารับ ชำระด้วย เหรียญ Cryptocurrency นะครับ วันนี้ข่าวมีด้วยการสองข่าวแบบนี้ ก็สรุปสั้นๆ คือ หนึ่ง เรื่อง Grayscale สิ่งที่คุณควรจะไปมองคือเขาลงทุนในเหรียญไหนบ้าง เหรียญไหนที่มี potential หรือมีความน่าเชื่อถือในระยะยาวบ้าง เรื่องที่สองครับคือ PayPal นะครับ เปิดรองรับการใช้ Cryptocurrency แล้วตลาด Cryptocurrency จะเติบโตขนาดไหน เมื่อ supply เท่าเดิม Bitcoin Cryptocurrency supply เท่าเดิมเสมอ แต่ demand คนต้องการใช้ทรัพย์สินประเภทนี้เยอะมากขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือตลาดนี้จะเติบโตไปที่ไหน ตลาดนี้จะไปไกลอีกขนาดไหน แล้วคุณจะอยู่ตรงไหนของตลาดนี้ คุณจะเป็นคนที่ขี่คลื่นนี้ขึ้นไป หรือว่าจะรอให้มันหายผ่านไปแล้วคุณก็บอกว่าลุงนี้เหมือนเดิม นะครับ ส่วนสุดท้ายนี้สิ่งที่อยากฝากไว้ครับ การลงทุนครับคือการซื้อเวลาให้กับคนที่คุณรัก ก็สำหรับผมวันนี้มาสรุปข่าวสั้นๆ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเป็นพิเศษ อย่าลืมนะครับ ทุกๆวันศุกร์ผมจะมีการสรุปข่าวแบบนี้ แล้วก็วันธรรมดานะครับ ประมาณสัปดาห์ละประมาณคลิปถึงสองคลิปนะครับ เกี่ยวกับเนื้อหา การลงทุนวิธีคิด อธิบายเรื่องราวต่างๆ ในโลกของ Cryptocurrency นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมการลงทุนคือการซื้อเวลาให้กับคนที่คุณรักใน Channel YouTube GoodLuck CryptoInvestor ด้วยสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยจากการลงทุน โชคดีครับ